ทุกวันนี้โลกของเรามันหมุนไปอย่างรวดเร็วดิจิทัลเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโควิดเข้ามาทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการทำงานในรูปแบบใหม่มากยิ่งขึ้น ก็อยากที่จะเพิ่มพูนองค์ความรู้ต่างๆภายในองค์กรให้มีโอกาสในการก้าวทันต่อโลกของเราที่ก้าวต่อไปอย่างเสมอครับ ก่อนเข้าร่วมโครงการนี้ก็ 50-50 กับการเข้าร่วมโครงการนะครับแต่ว่าพอได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเป็นโครงการที่เอาใจใส่กับผู้ประกอบการมากๆก็รู้สึกว่าเป็นคอร์สอบรมที่คุ้มค่าครับ วสินทร์ โตเจริญนะครับกรรมการบริหารบริษัท GF Manufacturing จำกัดเป็นรุ่นที่ 2 สืบทอดกิจการต่อจากคุณพ่อคุณแม่นะครับบริษัทของเราผลิตสินค้าเกี่ยวกับโพลียูเรเทนโฟมแบบครบวงจรครับเราเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการที่เราผสมสูตรเคมีของเราได้เองสามารถผลิตเครื่องจักรเครื่องฉีดโฟมที่ทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ออกแบบและผลิตแม่พิมพ์ได้นอกจากนี้ก็คือเราผลิตสินค้าให้แก่ลูกค้าในอุตสาหกรรมของยานยนต์เฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรมการก่อสร้างอุตสาหกรรมสินค้าเพื่อสุขภาพหมอนและที่นอน ช่วงโควิดยอดขายตกก็จริงครับแต่ว่าเราก็เนื่องจากบริษัทของเราขายสินค้าในหลายๆอุตสาหกรรมครับทำให้เราสามารถลดความเสี่ยงในที่ว่าอุตสาหกรรมหนึ่งยอดขายตกไปเยอะแต่ก็ยังมีอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่มาช่วยค้ำจุนไว้ได้ครับก็พยายามมามุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตภายในมากยิ่งขึ้นครับคือเราเริ่มมีการเก็บข้อมูลต่างๆทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดปัญหาอะไรในช่วงของโควิดเนี่ยเราไม่ได้มีการลดการจ้างงานของพนักงานเพียงแค่ว่าเราหันมา utilize ให้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ สาเหตุที่ทางเราเข้าร่วมโครงการ Digital MDIC ของ D-Prom นะครับเนื่องจากเรารู้ว่าในทุกวันนี้โลกของเรามันหมุนไปอย่างรวดเร็วดิจิทัลเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโควิดเข้ามาทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการทำงานในรูปแบบใหม่มากยิ่งขึ้นแล้วเราก็อยากที่จะเพิ่มพูนองค์ความรู้ต่างๆภายในองค์กรทั้งในเรื่องของการผลิตการตลาดหรือในเรื่องของการใช้งานเครื่องมือดิจิทัลต่างๆเนี่ยให้แก่พนักงานของเราให้มีโอกาสในการก้าวทันต่อโลกของเราที่ก้าวต่อไปอย่างเสมอครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับก็อาจารย์เข้ามาวินิจฉัยขององค์กรเราตั้งแต่เรื่องของกลุ่มลูกค้าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตยอดผลิตต่างๆเขาก็จะมาดูแล้วก็วิเคราะห์ถึงข้อมูลว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วจะต้องมีจุดไหนที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาต่อไปหรือจุดไหนที่ตลาดของเราอาจจะยังมีไม่พร้อม จุดหลักๆที่อาจารย์พอยต์ออกมาก็จะเป็นในเรื่องของการตลาดครับกลุ่มลูกค้าที่ผ่านมาถึงแม้เราจะมีในหลายอุตสาหกรรมครับแต่ว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเราพึ่งพิงกับลูกค้าอยู่ไม่กี่รายครับทำให้เรามีความเสี่ยงเหมือนกันในเรื่องที่ว่าวันหนึ่งลูกค้าเจ้านี้เลิกซื้อจากของเราไปแล้วก็จะมีความเสี่ยงที่ยอดขายจะตกลงมาเยอะอาจารย์ก็เลยพยายามจะให้มองไปในถึงลูกค้าที่มีสินค้าคล้ายๆกันแล้วให้เราพยายามขยายแตกหน่อออกไปให้ได้ครับอาจารย์เข้ามาดูก่อนว่าบริษัทของเราณปัจจุบันเนี่ยมีการเก็บข้อมูลอะไรไปบ้างจากนั้นอาจารย์ก็เข้ามาดูในเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลต่างๆซึ่งสิ่งที่ค้นพบคือบริษัทของเรามีข้อมูลเยอะแต่ว่าไม่ค่อยได้นำมาใช้เหมือนกันอาจารย์ก็มองว่าบริษัทของเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของการปรับปรุงฐานข้อมูลการรู้ข้อมูลต่างๆที่สามารถนำไปเจาะ กลุ่มแต่ละตลาดได้ อาจารย์มุ่งเน้นในเรื่องว่าการจะเติบโตต่อไปได้เนี่ยเราต้องเข้าใจตลาดและเข้าใจผลิตภัณฑ์ของเรา ต้องรู้ทั้งเขารู้ทั้งเราครับถึงจะสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ในเรื่องของการผลิตนะครับก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยค่อนข้างมีพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าจะขาดหลักๆในเรื่องของการนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็ใช้งานต่อไป ซึ่งในจุดนี้เนี่ยอาจารย์เข้ามาในเรื่องของการนำข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยจัดเรียงยังไงให้เกิดประโยชน์และเกิดการวิเคราะห์ที่จะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาหรือว่าปรับปรุงต่อไปได้ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการปลูกฝังในเรื่องของแนวคิดการใช้ TPM หรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะมาสามารถช่วยในเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาเป็นจุดๆต่อไปได้ครับ สังเกตได้ว่าพนักงานแต่ละคนก็มีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจในเรื่องของอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารต่างๆเนี่ยก็สังเกตได้ว่าแต่ละคนมีการสื่อสารที่ชัดเจน แล้วก็ตรงประเด็นมากกว่าเดิมครับ ก็รู้สึกว่าโครงการนี้ที่ดีกว่าโครงการอื่นๆที่เคยเข้ามานะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ แต่ละครั้งที่อาจารย์เข้ามาอาจารย์เขาจะให้การบ้านไปทำโดยในทุกๆ ครั้งอาจารย์ก็จะมา feedback ในสิ่งที่เราทำกลับไปว่าโอเคหรือไม่โอเคทำให้บริษัทก็มั่นใจได้ว่าสิ่งที่ทำไปเห็นผลแล้วมันสามารถเดินต่อไปได้จริงนะครับไม่ใช่แค่ว่าสอนแค่ทฤษฎีแล้วก็จบไปทุกๆ ครั้งก็คือถูกนำไปปฏิบัติจริงด้วยครับต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตลาดที่เป็นตลาดออนไลน์ครับ เพราะว่าในอนาคตจะเป็นตลาดหลักของเรา เพราะว่าจะทำให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่าเดิม แล้วก็หลากหลายกว่าเดิมครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับผมก่อนเข้าร่วมโครงการนี้ก็ 50-50 กับการเข้าร่วมโครงการนะครับ แต่ว่าพอได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเป็นโครงการที่เอาใจใส่กับผู้ประกอบการมากๆ องค์ความรู้ที่ได้รับในด้านต่างๆครับไม่ใช่แค่ว่าได้ในตัวแผน แต่ว่าได้ในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็รู้สึกว่าเป็นคอร์สอบรมที่คุ้มค่าครับผม